สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิมาพามากินจี่ข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวจี่
มากินจี่ข้าวบ้านยายลักจ้า
หนาว
ยายลักเอิ้น
จี่ข้าวจี่นะ
ยายลักจี่ข้าว
มันหนาวก็เลยจี่ข้าวจี่สิเอาใส่ไข่
สิใส่ไข่นำ
หนาวก็เลยว่าโอ้ยหาจี่ข้าวกันสนุก
จี่ข้าวกิน
บ่อยากอันหยัง
คิดฮอดฝรั่งน้อยเนาะ
คิดฮอดก็ยังจะมา
ยายแววใส่ไข่แล้วพี่น้อง
มาเบิ่ง ว่า สันสิได้ไปอันจอเลียดมือหื้อเนี่ยสนุก
ปิ้นกัน
อันบ่เนี่ยเนาะ สิไปอัน
บ่เจาะก็ได้
จอเลียดอยู่เหมือนนี้มันว่าบัดเจ้าจอมาสันสิมาเบิ่งผลสัน มาเบิ่งว่าน้ำตาลขึ้นเท่าใด
มาจ้าพี่น้องฮ้อนๆใส่ไข่พร้อมใส่น้ำมันพืช
โอเค
กรอบๆยายลัก
แล้ว
ย่างก็สิบ่ได้
นี่ละ เรียบร้อย
รอแต่แอด บ้านยายแววอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง ย่างลัดมัน เอาจี่ข้าวให้ยายดำกิน
เอาอะไรแล้ว
มาจ้าสมาชิกมาเพิ่มละ <laughs> กินข้าวจี่
ถ้าจะมีหมูกินมาน่าเดี๋ยวเอิ้นมา
ใกล้ก๋วยเตี๋ยวกินข้าวจี่
มาไง
ครูเฟรมยังมาเที่ย
เจ้านี่
ยุงนะช่วงนี้นะหัวค่ำมาแล้ว
ตัวนี้ไง
แซ่บบ่
แซ่บดิ
กินไปสองกินไปอัน
ปั้นนึงกับบักอ้วนดอก
แซ่บ มันหั่นจีน้ำกินน้ำมันเย็นมันร้อนเนาะมันไม่แซ่บ
ทวดแอดกินแบบ ที่ใส่เกียร์บ่ได้จ้ะกับใส่น้ำมัน
แต่แอดแล้วใช้น้ำมัน
ทวดแอดเอาให้สองปั้น
ใช้น้ำมันแล้วก็มาใส่ไข่พี่ใส่แต่แอดอยู่เราบ่มักไข่ กันนี้มักไข่ ใส่น้ำมันจะมันแซ่บ
รถกับประเทศรักเสียใคร
เทียบที่บ่ได้ก็แซ่บ
ไปอีกบ่
พอแล้ว
มันรักใส่เกียร์หลายๆ
ใส่ไอ้มัดมักใส่เค็มๆ
ใส่เค็มๆใส่เกลือซื่อๆน่ะ
มอดจิ้มเอาก็ได้เหรอ
เออเกียร์ก็จิ้มเอาเลยล่ะ
เนี่ย
มันคนได้น้อมเด้เราบ่จะมาเกลือเราบ่จะมาไข่เรามาใส่เกลือซื่อๆน่ะ
เอาอีกบ่มัด
กินข้าวแรงบ่ได้
เขามีอยู่ด้ากี้บ่
จะกินด้วยกะ
กินอยู่
เนาะ
เออนี่น้ำมัน
มดแดงไฟบ้านยายลักมดแดงไฟขึ้น
ซุมื้อบ่จะมี ฝนตกน่ะซุมื้อหน้าก็มานั่งนี่เด้อ คนน่ะยา
เดี๋ยวเอาแป้งมาอุ่น
มันไปสอบ
แป้งมาก็มี
มันไปสอบจากหม่องเลยเตยอ่ะ
ตอบแล้วมองแล้ว
เตยได้เป็นอาจารย์สอนมหาลัย
เก่งเนาะสวย
เรียนสัตว์บานมา
สัตวแพทย์
ก็นั่นล่ะเขาเอิ้นสัตว์บานสัตวแพทย์
เลยเป็นอันนี้เลยเนาะมันเนาะ
สัตว์ใหญ่ไง
เขาเรียนสูง
สอบได้ละติดละเรียก
อืมเก่ง
มันตอบมาหลายปีแล้วมันได้แล้วดีแล้ว
อืม
ลงมหาลัยกะเป็นอาจารย์
สอบหลายปีเลยติ
สอบแต่ว่าจะ
สอนมหาลัยจ้ะ
สอบแต่ว่าจากเที่ยวแล้วมันสอบหลายเที่ยวแล้ว
อืม ก็สิได้เนาะ ไม่ว่าผู้ใด
แต่ก่อนมันสอบครูก็มันสอบหนู
พี่เตยมันเรียนเก่งนะ
สอบหลายอย่าง
เคยมันเรียนเก่งนำ
เก่งมาเก่งมันเรียนอหย่างก่อนล่ะได้อัน เข้าอัน
มันสอบมีคนละครึ่งหมด
เมโจ้ได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวให้เกียร์ไปไหน
เนี่ยคนละครึ่ง ไม่
มันไปเอ็ดน่ะ
ไปกันก็
กินแล้วเบิดจะไม่หันกระตาที่ไม่เคยกินยังอย่าง
อืม
ไม่
เห็นไปทั่ว
มานี่หรอ
แม่อุดเนาะ รักมากินข้าวกินข้าวจี้ก็อิ่มแล้ว
เจ้าของกินข้าวแล้วแล้วไม่กินข้าวจี้เพื่อนไม่ได้กินข้าวเที่ย
อืม <laughs>
เพื่อนไม่กินข้าวจี้กันแล้วไปกินข้าว
ยายรักก็หันหน้ามาเบิ่งกล้องนะไหม
เอ้า
อืม
กินข้าวแซ่บ
เบิดหลายปั้นแล้วยายลัง
เซ็ตตรงแล้ว
ๆมากินข้าวกินแต่ข้าวจี้ก็อิ่ม
บ่กินข้าวกินแต่ข้าวจี้
เออ
เรา
<laughs> มากินข้าวกินแต่ข้าวจี้ซะ
เข้า
เข้าตรงนั้นเนาะ
<laughs> ข้าวเหนียว
อืม
กินแต่ข้าวเหนียวก็พอเนี่ย
อืม
กินข้าวอยู่
มันจะกินข้าวอยู่
แกงแล้วไม่สมเดียวมันหั่นถ้วยมากินไม่อยาก แกง
ว่าจะเอื้อนเข้มกินก๋วยเตี๋ยวไปได้มันอยู่
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวมาก็ค่อยบอกมันไปกิน
เป็นบางมื้อหมูมื้อก็ค่ำหมูมื้อก็เว้น
ขำแต่แต่กับบัจิมีแล้วนะยง
มันที่มีหัวค่ำสิละ
โอ้ตาย
เนี่ย
กินข้าวจี้นั่งเว้าเล่นเว้าหัวกันไปพี่น้อง
น้อง อ๋อนก แล้วก็มันร้อนอยู่แล้ว น้ำแรงแตกนงลงเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว นก
เดี๋ยวปุ่น
อืมมันไปพุ่นละ
อืม เสียงดังเจ้าเจียวเจ้าเจียวอยู่
นกโตด้วยอยากร้อยอยากพัน
มาทอดมาขนาดนี้
ฮะ
บ่ตักดักเอา
ทอด
ตาไม่ได้กิน
ว่าซื่อๆล่ะ
ตาไม่ได้กิน
ตัวทอดกินจ้ะ
ดักเอาบ่
เอาไปได้มันสูง
ซื้อมาให้กินก็บ่กิน
มันสูง
นกจิกนกนั่นน่ะมาทอดแซ่บนะแต่ มันตัวน้อยมันทอดแซ่บ
มันกินหรอ
มาแล้ว เอาอย่าง
พุ่น
เลขอะ
เรียกออกหยัง
เลขรถอันหลุดมันน่ะ
กะ
ว้าว
งวดแล้วมันออกงวดแล้วแล้ว
โอ้
ตรงเป๊ะเลย
เนาะตรงแค่
เอองวดแล้วนะ งวดนี้มันซื้องวดนี้มาถึงแล้ว
อหย่างนะกำยังไหม
221อาหารไก่น้อย
เอาที่ว่ามันกำของกินมา
นึกว่าเอาอย่างมาสู้
แล้วก็อย่างมาสู้
<laughs> ว่าเอาปลาหมึกมาปิ้งนะ
ฮะ
หมดนะ
ก็เป็นยังนี่แล้ว
ระวังมดแดงไฟนะ
เนื้อแดงไฟขึ้นนะเมื่อเนี่ยทุกเมื่อฉันนั่งมันจะมี กีหลายหลายเต็ม
อ่ะกิน
ก๋วยเตี๋ยวก็มีว่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวสามคาบ ไปแอดได้แล้ว
<laughs>
ที่แต่เฮ็ดชุดนั้นละ
ก๋วยเตี๋ยวหม้อบักใหญ่เนาะ
เอิญ มือที่ซีบ่มี
บอกเขามาซื้อของกินเร็วๆเดี๋ยวนี้เรา
ส
ลุงโยแม่รักเฮ็ดปีนั้นมือ
มา
ามคาบแรกนี่แซ่บยุ่นบ่
ที่ซี บ่มีผู้ใดมากินเลยสามมือกันมากินอยู่บัดนี้มือที่สี่มากินอีแม่มันเหลือบ่
ว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวมันเปลี่ยนคนไปแล้ว
ท่านได้เฮ็ดอ่ะ
อันนี้สามคาบเนาะ
หลายมื้อ
เอาก็เฮ็ดให้ตะเวทกินเนาะ เห็นตะเวทจ้อยนะยายแววก็เลยเฮ็ดให้
กินกัน
แซ่บบ่ข้าวจี้
กินแซ่บมันแซ่บ
เหมาะอันบ่ อ๋อแล้วเหมาะ
ข้างหลัง เห็นฉันถากเสียงก็ได้หยังก็ได้หยังกินขี้เข่าซะแล้ว
เอิ้น
หนึ่งเข่าตั้งหนึ่งเข่านั้น
เอิ้น แต่แอดมากินน้ำแน่เด้อติ
ไปประมาณบอกแล้วล่ะ ไปรับเอา
อันโทรไปกินเสียงกินเข่า
ดังไฟ
มาพระเจ้าแม่หลองแล้วแต่ก็กินข้าวแล้ว
แต่ก็
กำปลาหมึกแห้งมาจี้นี่เหมาะ
มื้อเช้าก็กินก๋วยเตี๋ยวมื้อเว้นนี่ก็บ่กินข้าวอีกมันก็หิว
มีก็บอกมากิน
มันหมา
เลย
แม่ตัวน้อย
หัวแล้วรักหลังไฟเจ้าพ่อผมก็บอกเจ้าอยู่ว่า ถ้าเจ้าอยากเจ้าก็ไปจี้เอา นั่นเนาะ
มันดังไฟป๊อกป๊อกอยู่
สไตล์เจ้าจี้ขาเกีย้ร์
โอ ยผู้นี้ดังไฟก็บ่มีถ่านดอกเพิ่นได้ไปเอาถ่านมาให้น่ะ
ท่านเบิด
คนดินแต่ข้างบ้าน
ดังไฟอัน
อ๋อมันเขาก็ใช้ดังเพียตอนนั้นน่ะ
จี้ข้าวก็บ่สุกดอก
เจ้าไปอาบน้ำบุญน่ะไฟถึงแดงอ่ะ
ฉันให้คำอยู่
สันมาพอดี
ตอนผมบอกเจ้า
ได้จี้
ฉันหนึ่งเข้า
นั่นแล้วเรากำลังหลังไฟ
เออเขาต้องดังไฟ
อีพ่อเข้าไปอาบน้ำ
เข้ามาท่านถูกดอก ดังไฟไว้
เนี่ยจนแล้วมาเนี่ย
แล้วมาจับ
มันถึงไฟแดงอ่ะ
ของเขาแต่มันบ่เป็นตะกี้ดอก
พอดี ฮะ
เหนียวจัง
อันนี้ฉันอันนี้ข้าวสารด้วยนะฉันมาข้าวสารด้วยนะเขาเย็นฉันไม่เอาใส่ เอากี้เอาข้าวสาร
บ่ใส่ได้มานี่มื้อเช้า
มาเขา มาตั้งมาไว้หนึ่ง
อุ่นข้าวเย็น
มาหมดแรงเดี๋ยวที่เดียวแล้ว
จี้เขาจี้นี่แหละนะ
เนาะ
มื้อนี้บ่ได้มาข้าวบ่ได้นึ่งข้าว
เขาเย็นมาเอาใส่มันเหนียว
นึ่งอุ่นข้าวเย็นมื้อเช้านี่
เหนียวหลายจี้เราไปแซ่บ
มาพี่น้องคนน่ะ โอ้ยอีหยังนี่
แซ่บไปเนาะกินจะได้ปั้นนะ
ได้เดียว
ได้ดัง
จี้มากจี้เขา
ลุงอ่ะ
ข้าวจี้
จี้ นุ่งหา
ผมยายลักล้นใส่ถาด ผมล้นใส่ถาดเส้นนึงว่าหั่น
ป๊าดผมร่นขนาดเลย มันสะวีกัน
ตามหมอแท้ใกล้จะเบิดแล้ว
ตายตายตาย สันผมสันบางขนาดเลยนะ
ผมสั้นก็ล้นนะ
ร่นขนาด
ย้อมดุเนี่ย ปิดงอกเดือนละ2 ครั้ง
อยากไปอันดัดนี่ขั้นดัดนี่ผมสันมาซะร่นนะร่นหน่อยๆป๊าดอยู่
ล้นคือกันล่ะ
เนาะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวนี้ไง ร่นขนาดได้ผมสันนะเจ้ามาซะร่นแบบนี้ หวีสัน ตายผมกูร่นเหมือนหมดแล้ว
ย่างไปเอาปลาหมึกมาจี้นั่นน่ะ
บอก ไม่อยาก
ดีแล้ว
ไม่อยาก
ไม่อยาก
คือหัน
ดีแล้ว
ไม่ได้อยาก
บ่มีคนอยากพี่น้องบ่มีอยากก็บ่ได้กินละ
อยากบ่ได้กินแล้วเจ้าของมันเจ้าของมันอยากมูนั่นบ่อยาก
ของอยากแล้วเอามากินเอง
มูนี่ปั้นเขาจี้บ่ไหลปั้นแล้วยิ่งอยากจังได๋อีก
ตั้งหนึ่งเข่าจี้เขาจี้นี่มั้ย
เขาจี้เหลือมัน 2-3แผ่นไม่อยากปลาหมึกอีกอะ
นอนคิด นอน นอนคิด ไม่แรงกูจะจี้เขาจี้จนได้แล้ว ฝนตกหนาว
เดี๋ยวจากมือสิเอาไข่อั่น ไก่งวงมาหมก
อืม เดี๋ยวหันมันให้ห่างๆหรอวะ
หลายตัวบ่หลายแก่นบ่
แซ่บบ่
บ่จะ
มันบ่เกิดอีกแล้วกะ
เจ็ดแปดกันเออเจ็ดแปดกันแล้ว
ฮะ
ห่างๆหรอ
แซ่บบ่ คือที่มันอยู่แท้ ใครมาเจ๊
แซ่บอยู่
แต่ไข่ปกติอยู่แหละ
คือจังไข่ห่านล่ะ
อืม
มันต้มมั้
ต้มแล้ว
คือใครงานนี่ละเจ๊
ต้มแล้ว
มันต้มมาเลยนะ
ทอดมันแข็ง บ่อยาก
มันห่างๆอ่ะ
ทอดไม่ได้หรอก
มันห่างๆแล้วเนาะ
ไข่เป็ดคือกัน
ได้อยู่
เออ
เออ
มันบ่ค่อยแซ่บมันแข็ง
ตัว
ต้องต้ม
มันเป็นช่องมันเป็น
ไข่เป็ดคือกันเด้อไข่เป็ดทอดมันแซ่บ ต้องต้ม
มันเกิดพร้อมกันมันใครพร้อมกันไหม
มันบ่ฟักเจ๊
มันมี2-3 ตัวใช่ไหม
มันฟัก 5-6ตัว
ได้เยอะสิลูกอ่ะ
ไม่เจ็ดตัว
เออดีแล้ว
ได้7ตัวฮะ
ไม่เก็บตัวก็นี่ ลูกกินหญ้า สับกินสับกินสับกินไปคุณลูกบอกตัวขันสันบอก
เยี่ยมเลยมันว่าไง
ปิดในออกไปนอก
ไปแล้วเด้อ
ไป
นั่นละติบ๊ายบาย
ไปซาผมก่อน
มันไม่รักษาด้วยนะ
หนาวไปอาบน้ำก่อน ยิ้มแล้ว
มื้อนี้เพียวล้างขาได้
จ้ามาจ้าพี่น้อง
โอเค
ก็หมดลาแค่ละ
ไม่หลงแล้ว
เนาะ
ทายเอาเต็มถาดนี่แล้วน่ะ งามมางามอย่างอุ้ย
อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาเท่านี้ก็ได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว
มากินโอเค
บ๊ายบาย
channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
ทีนี้